คุณมีพี่ชายแบบไหน
พี่ชายขี้แกล้ง
โอ๊ย
พี่ชายตลก
จำก่อนได้ปะนี่มันอยู่กับไอ้เจอะมันฮะ มันแบบ เก่งฮานเล่าดีๆก่อน
พี่ชายชอบตี
เข้าดิโอ้โห โอ้โห ไม่ แม่ แต่พี่ชายแบบไหนจะไปสู้พี่ชายแบบสายบอดี้การ์ดพี่ชายอันดับหนึ่งที่ใครๆก็อยากมีได้ล่ะคะ กับเรื่องนี้ในเว็บตูนเลยค่ะ พี่ชายสายบอดี้การ์ด เป็นเรื่องราวของยูอีจิน พี่ชายสุดหล่อ เท่ รักครอบครัวแถมยังต่อสู้เก่งอีกด้วย ที่เพิ่งได้กลับมาใช้ชีวิตเป็นพี่ชาย เป็นหลานของปู่และเด็กมปลายธรรมดา หลังจากที่คิดว่าเสียชีวิตไปตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้ว ในระหว่าง สิบ ปีที่เขาหายไป เขาได้ไปเข้าร่วมกับแคมป์เพื่อฝึกเป็นทหารรับจ้าง ในแคมป์นั้นนะคะ เขามีฝีมือการต่อสู้เป็นอันดับหนึ่ง และยังได้รับ codename เป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อีกด้วย เรื่องการต่อสู้เนี่ยคงไม่ต้องบอกใช่ไหมคะว่าเขาจะเก่งขนาดไหน หลังจากที่กลับมานะคะ เขาก็สัญญากับผู้พันที่เคยช่วยเหลือเขาไว้ว่าเขาจะไม่ต่อสู้ค่ะ เพราะผู้พันเป็นห่วงคู่ต่อสู้ของเขาค่ะ แต่หลังจากที่เขากลับไปเรียนได้แค่วันเดียว ที่สัญญาเอาไว้ก็พังไม่เป็นท่า เพราะว่าน้องสาวของเขาอย่างยูดายอนถูกลุมบูลลี่ เขาจึงต้องออกโรงจัดการและปกป้องน้องสาวตัวเอง แค่นี้ก็น่าอ่านแล้วใช่ไหมล่ะคะ ยูอีจินนะคะ เป็นตัวละครที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเรื่องนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่เคยเป็นทหารรับจ้างจะมาเป็นเด็กมปลายธรรมดาได้หรือไม่ แล้วหลังจากมีครอบครัวแล้วกับก่อนที่จะมีครอบครัว ความหมายของชีวิตของเขาจะแตกต่างกันอย่างไร ไปติดตามอ่านได้ในไลน์เว็บตูนเรื่องพี่ชายสายบอดี้การ์ดค่ะ